สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับรายการ เอสโทเรีย นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม จี ที เอ Online นะฮะวันนี้จะมาโปรโมท โปรโมทคลิปนะครับผมก็คือ โปรเจกต์ จี ที เอ Online นะฮะยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอกนะครับผม
Noob.
อุ้ย นี่ก็อยากจะบอกนะครับว่า เราเปลี่ยนที่มั่นหมายแล้วนะครับผมอันนี้ผมมาและอยากจะบอกเลยว่าโอ้ผมตื่นเต้นมากก็คือ จี ที เอ V หรือ จี ที เอ Online นะครับได้มีการอัปเดต map ใหม่นะครับแอปไม่ไม่ใช่ map ใหม่ อัปเดตตัวใหม่นะครับก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง อยู่บ้านตามถนนนะครับอันนี้เป็นเรือยอชต์ครับผม yeah เรือยอชต์อันนี้ผมมาอยู่ในเรือยอชต์ของเอ่อคนนี้นะครับผมคนไหนวะ คนจะเป็นเจ้าของเรือนะฮะอันนี้เป็นเรือเหมือนอยู่บ้านเลยนะฮะ โหมีลูกเล่นมีสระว่ายน้ำมีบลามีบลามีบาร์มีบาร์หลายอย่างนะครับนี่โหทำได้ดีมากเลยอ่ะสุดยอดสุดยอดนี่ออกนะฮะ อันนี้ exit เราไปดูข้างนอกกันนะครับผมนะ yeah ปึ๊บปึ๊บออกมา yeah นะฮะอันนี้เป็นเรือของ คนหนึ่งนะฮะอ้าวนี่อย่างหนึ่งครับเราไม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้วครับเราลงมาปุ๊บ เราฟินได้เลยครับนี่นะฮะเป็นอันนี้เป็นเรือนะฮะเหมือนบ้านเราเลยนะฮะแต่ความจริงไม่ใช่บ้านเราครับ เป็นบ้านของเอ่อคนคนนี้ครับผมมาโอ้ออกเหมือนวินเหมือนวินดิกทัสเลยนะครับก็คือออกจากแม่น้ำเอ้ยออกจากบ่อน้ำพุมาปุ๊บเราได้นี่เลยเอออยากจะบอกนะฮะนี่เป็น เรือยอชต์นะครับผมนะโอ้ยจะตก อ่านี่ cutscene cutscene ไม่ใช่ cutscene ฮะอันนี้เรือแล่นแล้วนะครับผมนะนี่เป็นตัวของเรือนะครับผมเรือยอชต์ซึ่ง patch นี้ได้อัพอัปเดตใหม่นะครับผม yeah นะครับซึ่งผมชอบมาก นะตอนแรกดูในผ่านเว็บไซต์ ดูผ่านเว็บไซต์ ใส่หูดีกว่าดูผ่านเว็บไซต์กับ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 ดูผ่านทาง Instagram นะฮะนี่เป็นเรือยอชต์ ยอดนะชอบ ชอบมากนะครับนี่ ต้องมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยออกออก อ่านี่นะฮะนี่อ่ะกลับมาสักทีนะฮะนี่เป็นการแนะนำเรือยอชต์นะครับผมนะก็คืออันนี้เป็นส่วนของส่วนของส่วนของนะฮะเป็นส่วนของบ่อน้ำพุนะฮะส่วนด้านล่างก็จะมี ด้านล่างก็จะมีเอ่อ เรือของแต่ละ user นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ชิบหายเรของเรานะครับหรือเอ่อกาย เอส เอ็ม ซี จี นะฮะ Skyrock Cast Gaming นะครับก็มีเรียบร้อยแล้วนะเรือยอชต์ซึ่งฐานทัพของเอ่อชิบหายแล้วเดอร์ก็จะ อยู่ที่นั่นนะฮะ อ่าฮะนี่นะฮะ เรามาพบกับเอ่อเจ้าของเจ้าของเรือหน่อยนะครับผมนะ เจ้าของเรือ เจ้าของเรืออยู่นี่ครับผมนะ ก็คือผมไม่ใช่เป็นเพื่อนผมหรอกนะ ก็ไปเจอในเฟซออนไลน์นะครับผมนะ ก็เลยจะมาโปรโมทคลิปกันด้วยเลยนะ เย้ โอ้กางเกงเราเปลี่ยนนะฮะแต่กางเกงสีเหลือง โอ้หุ่นเธอช่างเซ็กซี่อีไล เย้ bitch โคตรเกาหลีเลย นะฮะแน่ นั่งตากกับสาว เย้ นะฮะ ส่วน เอฟเฟกต์ต่างๆก็สวยขึ้นนะฮะ เวลาผมอยู่ในน้ำก็ไม่ดูด เอฟ พี เอส ละ ดีมาก นะชอบชอบหัวผมก็เปลี่ยนไปนะจากสีทองตอนนี้ก็กลายเป็นสีน้ำเงินแล้วนะ สีน้ำเงินออกเขียวๆหน่อยนะฮะ โอ้ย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  นะครับผมนะ เราจะมารีวิวอื่นๆดูกันบ้างนะผมก็ นะฮะ ถ้าลงไป ลงไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลงไปจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแหล่ง โอ้โห นี่เรือของเขานะฮะ นี่มีลานจอดเจ็ตสกี ซึ่งเจ็ตสกีเขาก็จะไม่พัดไปไหนด้วยนะครับผม ดีมากเลยชอบชอบ นะนี่ก็เป็นเขา เขามายืนอะไรอยู่ตรงนี้ มา ก่อนอื่นเรา เราตามทำตามเขาบ้าง นะนะ enter อ่ะกด enter เย้เล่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  ชอบนะท่าใหม่มาก เป็นท่าใหม่นะ happy ตาม fake out ลองดูดิ fake out บ้าบ้าบอบอ ปวดขี้ นะ แล้วก็มี ส่วนของมือถือเราครับ เราก็จะมี สิ่งที่เรียกว่า เอออันนี้ฮะ ที่มีตรงนี้ครับ The วี ไอ พี is organized ที่อยู่ตรงนี้ฮะ มันเป็นคล้ายๆ Illuminati นะครับ หรือเปล่าหน้าผมบัง หน้าผมมันอยู่ตรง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 ด้านไหนไม่รู้อะมันถ้าเกิดเห็นมาด้านนี้ เห็นมาด้านนี้ใช่ไหมอยู่ตรงไหนวะ ก็อยู่ตรงตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้ไม่รู้ได้ปล่อยมันไปนะผมนะ ก็ปิดมือถือนะ มันจะเป็นรูปคล้ายๆอิลูมินาอิลูมินาติเหมือนตะกี้นะครับ ชอบมากๆ ซึ่งเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะฮะ ตะกี้มันมันเป็นไปแล้ว Want to become bodyguard Want you become a bodyguard เอา You are a member of security yeah bodyguard นะฮะ เป็นการทำรับจ็อบอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ quest เกี่ยวกับทางด้านเรือนะฮะ เรือยอชต์นี่แหละเจ็ตเรือยอชต์นะครับอย่าผัวนะ เจ็ตเรือยอชต์ก็เลยเดี๋ยวเชียร์พวกเรา อืม นะฮะ โอ้โห เรือเขาก็สวยนะฮะ นี่ก็จะเป็นชุดใหม่ผม เดี๋ยวผมรีวิวไปอย่างมาก่อนที่จะไป เอ่อ เปลี่ยนคอมนะฮะ ชุดของผมนี้มีชื่อว่าจากชิบหายบลูธรรมดานะฮะ เป็นชิบหายบลูซึ่งมี เอ่อ ใส่แบบใส่เสื้อฮู้ดสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็กางเกงวอร์มเหมือนกางเกงออกกำลังกายนะฮะ อันนั้นเป็น original suit นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น คอม คอมเมนต์ Commander Suit นะครับ ก็คือเป็นสูทที่จะสำหรับโตขึ้น ไม่ใช่โตขึ้น คือลุยน้ำสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับ สตรง stealth ได้หมดนะครับ แล้วก็มีถุงมือเพิ่มเพื่อการจับอาวุธที่แน่นมากขึ้นนะฮะ อันนี้มโนเองนะ อันนี้มโนเองนะ ก็ส่วนของเรือนี้กว้างมากเลยครับผมนะ โอ้ต้องขอบคุณคนนี้มากนะครับ ตอนที่ผมออกมาเนี่ยก็คือ ตอนที่ผมเพิ่มเข้าเพิ่มเข้าเกมอะเพิ่มเพิ่งเข้าเกมนะ ก็คืออยู่ตรงไกลสุด map นู่น ไปอยู่ตรงนู่นนะครับ อยู่ตรงแถวแถว Easter egg ที่มีผีอะนะ อยู่ตรงนู้นเลย เพราะตอนนั้นไปเล่นกับแท็กปาตังก้าแมน ไม่ใช่ปาตังก้าแมน ก็แท็กไอแซดอดีตไอแซดทีวีนะฮะ เออ นี่มีมีมีฮอเราผ่านไปแล้วนี่หว่านะฮะ ก็ไปตะลอนดูผีกันนะฮะ ก็ออกกระทันหันเพราะเน็ตเน่านะครับ ก็เลยออกออกโดยกระทันหันเลย แต่ก็นะครับ กลับมาได้ แล้วก็เจอคุณคนนี้ช่วยเอาไว้นะ เป็นฝรั่งขอบคุณมากเลยนะฮะ Uh, if you want, uh, if you watch to my video, I will thank you so much, very so muchly. Thank you for the C E O of the uh, Gamecaster of YouTuber of Thailand, and my name is ดี เจ Fish Astoria. Yeah นะครับ เย่เย่ไปติดคำเย่เย่มาใจมดดำหมดแล้วเนี่ย <laughs> แล้วมันจะขึ้นยังไงได้นะข้างบนนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้เป็นการ์ด to take radio อะปิดดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ขึ้นมานี่งานงอกนะฮะ อันนี้เราเราเป็นบอดี้การ์ดอยู่นะฮะ อันนี้เราเข้าไม่ได้ นี่เป็นห้องของคนขับนะฮะ โอ้ตอนนี้ผม rank อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ โอ้ยเช็ดนี่ผมยัง อ่ะ พูดถึงเรื่องส่วนตัวเลย เออ ยัง ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผม เยี่ยมไปเลย เอ้ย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 อ๋อ เขามาอยู่นี่แล้ว เขาจะขึ้นเหรอ จะขึ้นเหรอ If you want to driving the helicopter, I will I will follow you. Yeah. Steal the most vehicle ไม่เป็นไรอะเราไม่เอา เอ้ย เขาไปทำอะไรครับจะบอกเราจะขับเรือ yeah หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ เราไม่อยากโดน bounty นะเนี่ย เฮ้ย ข้างในนี้มันเห็น เราเขาจะสามารถเห็นเราได้เปล่าวะหรือว่าเราต้องไปอยู่อยู่ด้านหน้ากันโอ้ bounty แล้วครับ bounty แล้วเฮ้ยไม่เป็นไรดีกว่า เราเรามีเขาอยู่ ถ้าเกิดเราตายเขาก็จะฆ่าเรานะฮะ เออ ก็ไม่เป็นไรถือเป็นการคำขอบคุณแล้วกันนะครับผมนะ ให้ค่าฟรี อ่า เรือแล่นอีกแล้ว อยู่เฉยๆก็แล่นนะครับผมเยี่ยมไปเลย อยู่เฉยๆกูอยู่เฉยๆแม่งแล่นไปเลยนะไม่ส่งก็ฟรีให้เลย พอเรือแล่นนะฮะ มันก็จะมี texture ปิด ไม่ให้ไอตัวนั้นออกมา หรืออย่างไรก็ไม่รู้สินะนะฮะอย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับ โปรเจกต์ จี ที เอ วี หรือ GTA Online ชิบหายแล้วเด้อนะครับผม ยังอยู่นะ อีอีอ๋อเคลื่อนย้ายทำไมอ่ะ พอบางทีฟอร์ฟิตก็งงไปเหมือนกันนะ อีอี อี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  ต้องรอให้เขาเข้าไปก่อนนะฮะ เราถึงจะเปิดบ้านเขาได้นะฮะ Where did she go? วู้ฮู้เฮ้ย โอ้โห บาเลต อยากจะบอกคนนี้เขาใจดีมากนะฮะ ก็คือเขาชื่อ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลืมไป C E I N U N S นะฮะ อยู่ เอ่อ แคลน อยู่ แลงทรอนนะฮะ โอ้ สุดยอด เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลขสวยด้วยนะเนี่ย ก็ เฮ้ย ใครเข้าห้องทอกวะ อ๋อ ไม่มีอะไร งั้นเราก็อัดต่อ ดีดี โอ้ย นะฮะ อันนี้เป็นโปรแกรมสดเลย ผมพยายามไม่ตัด โอ้ย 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 what the fuck มา เอาด้วย โอ้โห ตึ๊บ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 นะ ช่วยเขายิง รู้สึกนะเป็นเครื่องบินของคนนะผม เครื่องบินคน โฟกัสดิ ทำไมเลน why you not focus for me bitch why you not focus for me bitch ซึ่งตอนนี้ อาร์ พี จี ผมดองแล้วครับผม ก็คือไม่มีอ่ะ อ่า ไปด้วยคน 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 yeah โอ้โห ฮอเขาก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย ตัว B ด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชอบชอบ นั่นเรือยอชต์อีกคนนึง โอ้โห โอ้โห นี่ก็เรือยอชต์นั่นก็เรือยอชต์ เย้ ก็คือเรือยอชต์นะฮะ ก็คือถ้าคนซื้อแล้วจะไม่ต้องไปอยู่บ้านเลย ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีเรืออยู่ตรงตรงฝั่งนะฮะ ก็อยู่ตรงฝั่งไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ ก็จะมีอยู่ตรงนี้ ใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับ ก็คือจะเป็นเรือของแต่ละคน เฮ้ย
Bye-bye.
shit shit motherfucking bitch เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย เออ อยู่คม โอ้ย ตกเหรอ วาตาเฮ้ย เซ เซอุส คุณเซอุส เฮ้ย จังหวะนี้ผม ผมไม่ไหวละ Enable Passive Mode ไม่ได้ คืออะไร เราเข้าแก๊งเหรอ ไม่ใช่เข้าแก๊ง เราเป็นบอดี้การ์ดให้เขานี่หว่า เราลืมไปเลย เราลืมไปเลย เฮ้ย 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 ทำอะไรวะ ลีโอชันชัน ไม่เอานะ bitch not today bad bro not to
Bye-bye.
uh please not don't kill me bro just just don't just don't uh I I we were friends you don't kill me bro นะฮะ โอ้ เกมนี้ทับศัพท์ล้วนๆ โอ้ย เธอ เธอฉันมาแล้ว เฮ้ย เขาจะฆ่าผมหรือเปล่าวะ We were friends. Not today, bro. Not today, not today, bro. Not today, man. Um I will friends, yeah. ต้องไปหาเขาสินะเฮือกสักเปือกเฮือกเฮือกเฮือกโอ้โหเรือเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ เรือเขาอยู่ตรงนู้นน่ะทำยังไง เรือเขาอยู่ตรงนู้นน่ะเอาเขาตายแล้วเหรอเฮ้ยยัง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 เขาอยู่ตรงนู้น เขาอยู่ตรงนั้น
Yeah, damn you Turkish lag so fucking hard.
โอ้อยู่ตรงนี้นะฮะโอ้แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยลงไปลึกอย่าลงไปลึกแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยอยู่ไหน แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยโอ้ย โอ้ย Challenger over นะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยรอเราด้วย แม่สาวน้อยเราจะตายแล้วแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย อันนี้ผมมาเออชิบหายบลูต้องเป็นบอดี้การ์ดให้ คุณเจ้าของเรือ Yeah bitch Yeah meow bitch How did I wasting my life to make the fucking work to protect her ไม่ใช่นะฮะ He will become killing me He will become to killing me Help me Oh sorry เงื้อ <laughs> เงื้ออัดไมค์เลย เงื้ออัดไมค์ด้วย นะฮะ How how they do you like that เฮ้ยขึ้นได้เหรอ It can't มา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  อันนี้เดี๋ยวผมต้อง add friend ดีกว่าครับพอ add friend ไม่ไหวละ เขาใจดีมากใจดีอย่างสุดๆใจดีโคตรพ่ออะไรแหละอีอีอืม ต้องต้อง add เพื่อนนะครับมันต้อง add เพื่อนจริงๆอ่ะมัน คือผม compare with friend ไม่ใช่ไม่ใช่ social เออก็เออจะเออจะเออเออเออถูกแล้ว five player นะฮะเราก็ค้นหาชื่อเขาเลย friend request ไม่มี five friend social club name อ่ะ เขาชื่ออะไรวะ เขาชื่ออะไรวะ C E I U S U U S N C I U S N นะฮะเราต้องหาชื่อเขา C I U S N C E I U S N C I U S N C E I U S N เฮ้ยไม่ใช่ C E I U S N yeah Yeah add friend add friend โอเค add friend ไปแล้วนะฮะ โอเคเราแค่เขา C I U S N แปลว่าอะไรอ่ะ ค้นหา Cyan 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 หรือเปล่านะ หรือเปล่านะ ซึ่งก็คือ โอ้ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับผมก็คือผมจะไปเล่นเกมปกติผมแล้วนะฮะ ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Subscribe Subscribe ช่องในโซเลียดีกว่า <laughs> ลิ้นผ่านเนียนโทษขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมดูโปรเจกต์ จี ที เอ V หรือ โปรเจกต์ จี ที เอ Online ชิบหายแล้วเดินนะครับ เรายังไม่จบนะครับ เห็นไม่ได้อยู่หายไปนานเนี่ย เรายังอยู่ครับผมนะ อีอีครบนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ เร็วๆนี้ในโปรเจกต์ จี ที เอ จี ที เอ Online ชิบหายแล้วเด้อได้กับพวกผม ดี เจ ฟิตเอสเลีย และสำหรับวันนี้ผมและโซเลียไปแล้วครับ สวัสดีครับ